ที่นี่สถานีลูกทุ่งกังวานใจ ดำเนินรายการโดย สุธรรมกิจไพบูลย์ทวี ดีเจกวีสี่สิบ คอลัมนิสต์ สื่อสามมิติ ขอขอบคุณผู้สร้างสรรค์ผลงานดนตรีบรรเลง เพื่อทำสมาธิและปฏิบัติธรรม ที่นำมาประกอบคำร้อยกรองที่ข้าพเจ้าได้ประพันธ์ด้วยชื่อสำนวนว่า เข้าพรรษา และขอสาธุวัดประทุมทายการามและสาธุชนทั้งหลายที่ได้ถ่ายภาพในงานกฐินเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อนำมาทำคลิปเผยแพร่ครับเข้าพรรษาฟ้าดลฝนเย็นฉ่ำแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดวันจันแรมสวง ยามราตรีแลเลือนเดือนแรมดวง สงฆ์ทั้งปวงจำพรรษาณอาราม ปฏิบัติธรรมโมพุทโธวาท ตามประกาศพุทธพจน์กำหนดห้ามละโคจรฤดูฝนต้นกล้างาม ไม่เหยียบยามย่ำเท้าข้าวสัตว์ตาย อยู่อารามครองวินัยครบไตรมาส ทำรงศาสตร์แสงทองทำส่องฉาย เรืองอุโคตโลกมนุษย์จุดประกาย โดยสงสายพุทโธโพธิยาจวบข้างขึ้นสิบห้าค่ำจึงสำเร็จ เดือนสิบเอ็ดครบวันจำพรรษา หมู่พระสงฆ์แก้วสามอารามตา งามลีลาโปรดสัตว์วัดภูมิใจ ทอดกฐินถิ่นสีชนผลวิเศษ สมดังเจตสาธุชนผลบุญได้ หมู่พระสงฆ์ครองธรรมศีลอำไพถือวินัยสมเป็นบุตรพุทธองค์ เผยแผ่ธรรมนำชนพ้นบ่วงบาท ศีลไม่ขาดธรรมไม่ลดตามกฎสงฆ์ องค์สาวกประพฤติธรรม พุทธดำรง พระผู้ทรงศีลศักดิ์สิทธิ์สำฤทธิ์จริง บทประพันธ์โดย สุธรรมกิจไพบูลย์ทวี คอลัมนิสต์ สื่อสามมิติ สวัสดีครับ ที่นี่